นั่นมันเด็กปัญญาอ่อน
เฮ้ยกูว่าถาดเนี่ยเอาเก็บเถอะ
ไม่ได้กูมาตัวหากู
ไอ้จวด
เอาทำไม
พระเจ้าค่ะพอไม่ใช่กูเสแสร้งแกล้งทำ
แกล้งทำเรารู้จักชื่อ
ถ้าเราแกล้งทำพอรู้จักชื่อมัน
ไอ้ช้อนอ่ะกูให้มึงแก้แค้น
กูไม่เล่น
แล้วหลังจากนั้นเราจะได้ด่ามันถนัดใจ
ใช่ผู้เจ้าค่ะพระองค์
ใช่
ได้เลย
อ่อนไหม
ว่าไงจะไปวะเนี่ย
ประธานโทษนะครับคุณผู้หญิง ไม่ทราบว่าวันนี้คุณมาแสดงในท้องเรื่องนี้ มีนามใดกันครับ
อ๋อ อยากจะรู้ชื่อแม่เหรอลูก
โอ้ยเสแสร้งแกล้งทำพระองค์
เอ้ยพูดจาว่านอนสอนง่ายอย่างนี้สิน่ารัก ปีหน้าจะได้มาเล่นอีก
ใครตายอ่ะ
พ่อมั้ง
พ่อแกมั้ง
พ่อกูตายแล้ว แต่กูไม่เอาลิเกแล้วเปลือง
ไอ้ขี้เหนียว
ไอ้กินไม่เท่าไหร่แล้วขนแม่งกลับบ้านนี่แหละ
มึงอะมันขี้ไหม
แล้วยิ่งขาหมูยิ่งขนเยอะด้วย
คนอย่างมึงอะเป็นคนขี้ไม่ให้ไอ้โจ๊กกิน
อ้าวพระองค์ก็ว่ากระหม่อมเป็นหมาดิ ไม่ใช่หมา
ถ้าอยากจะรู้ชื่อแม่ แม่ก็จะบอกให้เอาบุญฉันเองนอสอนางสาวจุรีพรค่ะเพราะมะ
ไอ้
อะไรอ่ะ
หัวเราะอะไรอ่ะ
ชิบหายหัวเราะได้อั้นมาก
เดี๋ยว ผัวคนเที่ยวไหนตามเจอยัง
ปวดแล้วแบบผู้ดี
คนบ้าอะไรชื่อคนตายมีเป็นร้อยไม่เอามาตั้ง
ใช่
ชื่ออีพรคงจะเป็นอีพรนอนตามแผงผัก
เพลง
จุลีพร
อีพร
จุลีพร
อีพร อีพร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 
จุลีพร
ทุเรศ ทุเรศ ทุ
คนบ้าในตกใจด้วยกัน
ฉันชื่อจุลีพรไม่ใช่อีพรนอนตามแผงแล้วจะบอกให้ถ้าเกิดว่าที่นี่เขาชื่อพรออกจากวัดนี้ไม่ได้แน่เอกชัย
เขารู้ว่าด่าเฉพาะผู้หญิงบนโรงลิเก
เออ
ผู้หญิงข้างล่างคือผู้หญิงที่มีพระคุณต่อเรา
ใช่
อย่าแต่ต้อง
ฉันชื่อจุลีพรไม่ใช่อีพรกูก็อยากจะรู้เหมือนกันไอ้ผู้ชายหน้าอย่างมึงน่ะชื่ออะไรวะ
โอ้โหหน้าอย่างมึง พูดแบบเหี้ยมากเลยนะ